พัทยามาราธอนสู้ไหมครับ เรื่องนี้ต้องรู้ก่อนมาพัทยามาราธอน
เพชรตระกูล อาคารจอดรถเอง และนี่ก็คืออาคารจอดรถ A B
เรื่องที่1นะครับลานจอดรถอาคาร terminal มีทั้งตึก A และตึก B สามารถเปิด มาจอดได้ตลอดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะครับ สำหรับตึก B นี่ครับใกล้มากเลยครับจอดรถสะดวกสบายนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ
แล้วเวลาจอดเสร็จนะคะเราก็สามารถใช้ลิฟต์ตัวนี้นะคะ ลงไปได้เลยลิฟต์ก็เปิดตั้งแต่เที่ยงคืนเหมือนกันค่ะ
ตรงนี้ก็คือจุดรับ bib นะครับลานด้านหน้าอาคารลานด้านหน้า terminal 21นะครับตรงลานเครื่องบินเนี่ยครับเป็นเต็นท์รับ bib นะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์เริ่มตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่มแต่วันเสาร์เนี่ยรับได้ถึง4 ทุ่มเลยนะครับ
อ๋อ กี่โลบ้างคะ
ลง 10 กับ 21 ค่ะ
แล้วกะว่าจะวิ่งสักเท่าไหร่ดีปีนี้
10 โลก็ต้องเอาให้ได้ sub 50น่ะ
โหแล้ว21 อ่ะ
แต่ไม่รู้จะไหวไหม 21 จะเป็นการวิ่ง recovery หลังจากวันที่ 10
โอเคแล้วรับบิบวันนี้ยากหรือง่ายคะ
รับง่ายมากค่ะแค่มีบัตรประชาชนแล้วก็มีเอกสาร
รับ ค่ะ
มาแล้วก็สแกน QR code แล้วก็เข้าไปรับ bib เลย
โอ้ง่ายมากเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับบิบกันดีกว่า จะมีน้องที่เขายืนอยู่ตรงนี้นะคะให้เราสแกนเพื่อที่จะเพิ่มเพื่อนและทำยังไงคะเพิ่มเพื่อน
เพิ่มเพื่อน รับแจ้งข่าวสาร
รับแจ้งข่าวสารนะคะส่วนคนที่จะรับบิบนะคะก็สามารถที่จะมีนำใบแบบนี้นะคะไปโชว์พร้อมด้วยบัตรประชาชนค่ะ
แบ่งเป็นระยะ 42 21 10 โลและ 5 โลนะครับ
ค่ะ
เราสำหรับเรา 21 เราก็ไปบูธที่ 21 แล้วก็ยื่นบัตรประชาชนได้เลย
ได้ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็น 42 นะคะ 21 นะคะและด้านนู้นก็จะเป็น 4.5 นะคะส่วน 10 กิโลเนี่ยด้านนี้เลยค่ะเพราะว่า 10 กิโลเนี่ยจำนวนผู้สมัครเยอะมากค่ะเพราะว่ามีบัตรประชาชนใบเดียวมายื่นให้น้องเขาก็สามารถที่จะได้เลยนะคะและรับใบนี้เราจะนำไปรับเสื้อนะคะ
ได้เลย
ในการมารับแทนนะคะ เราจะต้องมีเอกสาร 3 สิ่งนะคะ สิ่งแรกก็คือใบสมัครที่เป็น confirmation นะคะ อันดับ 2 ก็คือเราจะต้องมีบัตรประชาชนถ่ายสำเนามาแล้วก็เขียนมอบอำนาจให้นะคะ ส่วนอันที่ 3 ก็คือจะเป็นบัตรประชาชนของผู้ที่มารับนะคะ ใช่ไหมคะ
สิได้2เบอร์เลยเหรอคุณ นี่อะไรเนี่ย10 กิโลกับ21 โล
เอ็ดค่ะ
ไหวไหม
งานในบ้านทั้งทีเราจะลงระยะเดียวได้ยังไง เราต้องมา2วันค่ะ ค่ะน้องทีม มาวันนี้มาอยู่ซุป Elite Fast Runner เลยนะคะ โอ้โห
ใช่ครับขาแรงครับ
ขาแรงแซงทุกโค้งใช่ไหม แล้วทำไมเราถึงสามารถจะมายื่น เราถึงมารับของ Elite Fast Runner ได้คะ
อ๋อใช้สถิติเก่าครับ
เท่าไหร่คะของน้องทีม
ได้ประมาณชั่วโมง32ครับ
ชั่วโมง 32 เรายื่น
เคยวิ่งไว้ครับเขายื่นใช่ครับ
เคยวิ่ง ยื่นเราก็จะมาเป็น Elite Fast Runner แล้วเราก็จะได้เข้าบล็อกก่อนใช่ไหมคะเอาบล็อกอะไรคะ
ใช่ครับ บล็อก
บล็อก A
บล็อกเอ
นะคะขอบคุณค่ะ แล้วปีนี้กะจะวิ่งสักเท่าไหร่คะ
ประมาณชั่วโมง3 ชั่วโมงครับวิ่งเล่น
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ๆครับ
แล้วเราก็นำใบสีขาวนะคะ แบบนี้นะคะ มายื่นให้กับน้องที่โต๊ะนะคะ โดยที่โต๊ะเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกแล้วจะมีตั้งแต่ S S S นะคะ M อยู่ด้านนี้ ส่วน L XL และ 2XL 5XL อยู่ฝั่งนู้นนะคะ
สามารถเดินเข้าไปรับบิบได้
โดยเสื้อแต่ละไซส์นะคะ ก็จะมีทั้ง 3 ระยะอยู่ที่เดียวกันค่ะจาก SS นี่นะคะ ก็จะมีไซส์ทั้ง 10K 21K และ 42K ค่ะ
จะต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถถ่าย
หลังจากเสร็จเรียบร้อยเราสามารถที่จะมาเช็คชิปตรงนี้นะคะ ก็คือแตะลงไปนะคะ เราก็จะได้เช็คชิปเรียบร้อยนะคะ และออกมาเรื่องต่อไปที่ควรรู้คืออะไรคะคุณ
นี่นะครับมีเสื้อขายนะครับ เสื้อค่อนข้างสวยนะครับตัวละ350เองนะครับก็เป็นเสื้อคอกลมแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ749
ค่ะ เหรอคะ
บาท
เริ่มต้นตั้งแต่เสื้อที่คุณตีใหญ่เลยนะคะ ก็คือ
ตัวละ 350 บาท
350 ก็คือเซตนี้นะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวดูซิ
มีแบบธงไทยด้วยนะ
มีแบบ เป็นแบบลายแล้วก็มีแบบธงชาติไทยนะคะ
นี่อันนี้ก็สวยเนี่ย ชาติไทย
สวยไหมอันนี้350ใช่ไหม
แล้วก็
โอ้
ญี่ปุ่น มีญี่ปุ่นแล้วก็มีเยอรมัน
ธงญี่ปุ่นธงไทย เยอรมันนะคะอ่ะคุณมาดูฝั่งนี้นี่เขามีเสื้ออะไร
นี่ครับก็เป็นลายแบบต่างๆถ้าเกิดคอปก450 คอกลม350แจ็คเก็ต 749มีแดงกับสีดำ
ค่ะ มีสองสีสีแดงกับดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ merchandise นะคะ มี นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบธงไทยลายธงชาติไทย
ลายประเทศต่างๆมีทั้งอเมริกาเยอรมันอังกฤษฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซีย
มีอะไรบ้างคะ โอ้โหมีทุกชาติเลยนะคะ
น่าจะเป็นนักวิ่งที่มาแต่ละประเทศเนี่ยเกาหลีก็มี
ค่ะ เกาหลีก็มีนะคะ และอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นออสเตรเลียหรือเปล่าคะ
ออสเตรเลีย
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อที่มีคอปกนะคะ
เขาปกก็ติดละ450
450 ถ้าเป็นเสื้อยืด350นะคะทีเชิ้ต
ส่วนนักวิ่ง
แจ็คเก็ตก็790นะคะเพื่อนๆถ้าใครที่มาก่อนเนาะวันนี้เนาะเสื้อยังอยู่ครบนะทุก
ที่เพิ่งเดินทางมาถึง
มามีไซส์ตอนนี้ยังครบทุกไซส์อยู่วันพฤหัสน่าจะได้เยอะ
ไซส์ ทุกไซส์ ทุกสีครบทุกไซส์นะคะ
นักวิ่ง21กิโลถามว่า
21 กับ 4.5
วันนี้จะมารับ bib เนี่ยเป็นไงบ้างครับสะดวกรวดเร็วไหม
อ๋อเร็วดีครับ เดินมาแล้วก็แป๊บเดียวประมาณ
กี่นาที
5 นาทีก็เสร็จแล้ว
5 นาทีเสร็จแล้วเหรอโอ้โหเร็วมากเลย
แล้วนี่อะไรเนี่ย
แล้วก็ถ้ามาวันนี้ก็ซื้อเสื้อที่ระลึกได้เลยไม่ต้องจอง
เอาเลย
ซื้อเลย
เอากี่ตัวเนี่ย3ตัวเลยเหรอ
โอ้โห
3ตัว
เยอรมัน
มีรับหิ้วเปล่า
สหรัฐเยอรมันอ๋อไม่ใส่เอง
ใช้เองโอ้โห
เอาลายอะไรบ้าง
ไอ
อังกฤษเยอรมัน
อังกฤษ
สหรัฐ
เยอรมันสห
เยอรมันแล้วก็
รัฐ
อังกฤษพี่ 30 ปีแล้วครับแล้วก็ค่าสมัครถูกมากเลย
ทำ ถูกมากเลยเนาะคุ้ม
half แค่750มาราธอนแค่ 800
ที่สำคัญรูปฟรีนะ
อ๋อใช่ใช่รูปดี
รู้ไหมรูปฟรีนะ
แต่ก็ถ่ายน้อยไปหน่อย
โอเคต้องวิ่งเข้าหาช่างภาพ
ต้องวิ่งช้าๆต้องวิ่งช้าๆใช่ครับ
เห็นช่างภาพต้องเข้าหานะ โอเคขอให้สนุกกับการวิ่งพัทยามาราธอนนะครับตั้ม
ครับ
ช้อปปิ้งเสร็จนะคะก็สามารถมาจ่ายเงินได้ตรง
บริเวณด้านหน้า
ทางออกเลยง่ายมากเลยค่ะ
ก็แล้วเราก็พร้อมแล้วนะครับหลังจากรับ bib เราก็ไปเช็ค bib นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ wristband อย่างนี้นะครับสำหรับ
เรียบร้อย
ทุกคนที่จะไปวิ่งจะต้องมี wristband นี้นะครับเขาจะมีการตรวจนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนี่นักวิ่งของเราก็พร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
พัทยามาราธอนสู้ไหมครับ สู้ครับ
สู
สู้ไหมค้รับ
แต่ละคนสู้โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราค่ะ หลังจากที่ออกมาแล้วนะคะน้องก็แจกอะไรคะน้อง
คูปองส่วนลดร้านอาหารจากเทอร์มินอลค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับก็มีคูปองต่างๆส่วนลดต่างๆนะครับมีซื่อ แล้วก็โอ้นี่อะไรเนี่ย gift voucher 1,000 บาทเลยอ่ะ ถ้าใครอยากได้แหวนเพชรก็มานะครับ
ตรงนี้
นี่ EVEANDBOY ก็มี50 บาทแล้วก็มีตาบัคด้วยลด 15% ตั้ม
โอ้ยตั้ม
ตาบัคลด 15%
ต้องไปกินแล้ว
100ก็เหลือ8
เฮ้ยซันตาเฟ่ด้วย 100
อ้าวค่ะพี่สวัสดีทุกๆคนชาวแก๊งตีห้าไอ้ห้านะคะพัทยา
เสีย รับ bib กันแล้วยัง
ทำไมเราต้องมาวิ่งงานพัทยามาราธอนกันคะ
งานใกล้บ้านค่ะ
งานใกล้บ้านเป็นเพราะอะไรคะ
บ้านงานที่บ้าน
งานที่บ้านอย่าตอบเหมือนกันนะ
เพราะว่าเป็นงานใหญ่ครับ
วิ่งแถวบ้าน เป็นงานใหญ่
เพื่อนชวนมา
วิ่งแถวบ้าน
พี่ก็อะไรนะคะ
แถวบ้าน
อ๋อ
วิ่งแถวว่า
ค่ะอันนี้ก็เป็นทีมจากพัทยาของเรานี่เองนะคะ
นี่ทีมนี้คว้าแชมป์เนี่ยเต็งเพชรเต็ง
เต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง
ตัวเต็งนะ
ตัวเต็งนะ
ตัวเต็ง
ไม่ใช่ตัวเต็งและตึงด้วย
นะครับบูธของไตลีกนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้สำหรับคนที่ไม่ได้ สมัครวิ่งมาก็สามารถจะมาซื้อด้านนอกนี้ได้เนี่ย
ค่ะก็มีบูธไตลีกและตรงนี้จะเป็น help
Help Desk
desk ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมาสมัครเป็นกลุ่มนะคะ ก็สามารถที่จะมายื่นตรงนี้นะคะนำบัตรประชาชนมายื่นจะเป็นกลุ่มนี้เกิน 5 คน เกิน 5 ท่านขึ้นไปนะคะ เราก็มายื่นตรงนี้แล้วสะดวกรวดเร็วมากเลยค่ะ นี่คุณตีใหญ่นะคะก็
นี่รองเท้าบรูคสวยด้วย เขามีจัดโปรอะไรไหมเนี่ย ลองดูดิโอ้มีราคาพิเศษด้วยนะโฮก้า
มีบูธต่างๆนะคะตรงนี้จะเป็นบูธซุนโตะนะคะ มี X Real นะคะ มีแว่นตานะคะ นี่เป็นเสื้อ
ผ้าต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์กีฬาไม่ใช่ว่าจะไปเจลก็มีนะครับ เจลโปรตีนแล้วก็เสื้ออันนี้รองเท้าถุงเท้า personal best เนาะนี่รองเท้าถุงเท้ายอดนิยม
สวัสดีค่ะ
ก็มีกางเกงและเสื้อนะครับ อันนี้ก็มีอุปกรณ์กีฬาก็มีเจลให้พลังงานนะครับ
มีเจลนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้อมไปทางนู้นไหม
ของเยอะเลยใช่ไหม นี่เป็นหมวกนะคะ ก็มีของ
เท้ารองเท้าหมวกกางเกง
ด้านนี้ก็มีวงล้อให้หมุนนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็มาหมุนวงล้อลุ้นรางวัลได้
ลุ้นรางวัล
โอ้
อันนี้เป็นซูเปอร์สปอร์ตด้วย
ร้านใหญ่เลยสปอร์ต ร้านใหญ่
ก็มีส่วนลด 50% นะครับรองเท้านะครับค่อนข้างเยอะเลยครับ มีหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ ก็สามารถมาเลือกชมกันได้ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ
คือเรื่องของเรื่องอากาศมันร้อน
ก็ต้อง
เราก็ต้องมารับ Core Nutrition
แล้ว ใช่แล้ว
แล้ว ไม่เท่านั้นเราก็เกรงใจเขาเราก็ไปรับของสปอนเซอร์แจกฟรีเหมือนกัน
มาเพิ่ม โอ้
งั้นไปรับได้เลยนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้เติมพลังไว้ก่อน
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นอกจากเสื้อผ้านะคะ ก็ยังมีขายของมีน้ำมีเป็นฮอทดอกนะคะ มีร้านกาแฟมีป๊อปคอร์นต่างๆ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นซุ้มสปอนเซอร์ และด้านนี้ก็จะเป็น ซุ้มโตโยต้าค่ะ โตโยต้า มาทุกปีปีนี้มีอะไรเด็ดคะ เด็ดสุดคนนั่งตรงนี้แหละคนนั่งนะคะ
เอายาริสคอส
คุณได้อะไรเบอร์3 สวยงาม
อันนี้เมียยากได้
อะไร
เมียอยากได้กระเป๋าแบบนี้มานานแล้ว
ถูกต้องอันดับแรกเลยนะคะ คุณต้องมา register อันที่1ก่อนนะคะ ก็คือและอันที่2ก็คือ คุณต้องมาตอบแบบสอบถาม หลังจากนั้นคุณก็ไป
เฮ้ยนี้ดีกว่า
จับกล่องนะคะ และของรางวัลที่คุณจะได้ก็มี 5 อย่างดังนี้นะคะ ตอนนี้ของยังเต็มเพียบนะคะ น้องๆนี่ยืนกันนี่นะคะ
สีดำไหม
คอยให้กำลังใจพี่ๆที่จะมาวิ่งนะคะ อย่าลืมซุ้มโตโยต้ายาริสคอร์ค่ะ
เอ้า
นี่ ตาม YouTube เป็น
FC เรา
FC
ยังไงนะครับ
ปีที่แล้วพี่บอกให้หนูกดติดตาม YouTube พี่ค่ะ หนูก็กดตั้งแต่วันนั้นนะคะ
จากวันนั้นถึงวันนี้เลย
ยังตามอยู่ค่ะ
โอ้โห
กดไปกี่รอบสองรอบใช่ไหมรอบแรก
ใช่
ตามรอบสองอัน
ใช่แล้วก็อัน รอบเดียวค่ะ
แล้วชอบดูคลิปอะไรคะ
นี่ตามอยู่
เวลาที่พี่แนะนำวิธีการนะคะ
อ๋อเหรอคะโอ้ยดีใจจังเลย
อ๋อ นี่นะครับบูธโตโยต้าเราต้องมาทุกปี
และเราจะต้องจับ
โอเค จับเลยค่ะ
ฉลาก เลยเลขหนึ่ง
ทองคำทองคำ โอ้เลขหนึ่งรางวัลใหญ่ดิ
เพื่อปอลอ
รางวัลใหญ่ โอ้ยรางวัลใหญ่ออกแล้ว
รางวัลใหญ่ออกแล้ว
หนูขอไข่คืนค่ะ
ไข่คืน
ขอบคุณ
เขาแจกจริงนะคะคุณ
แจกจริงๆ
เพื่อนๆเขาแจกจริง
ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
มาบูธนี้
ต้องมาบูธนี้นะคะโตโยต้ารีบๆมานะคะเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะคะบางอย่างนะคะ
ครับมีเพื่อนๆถามมาว่าปล่อยตัวกันกี่โมงและเส้นทางไหนนะครับเดี๋ยวตีใหญ่จะอธิบายให้ฟังนะครับไปเลยไปดูกันเลยครับอันนี้คือ10กิโลนะครับ ตี 5:45นะครับปล่อยตัวที่ Terminal นะครับ Terminal 21นะครับ ปล่อยตัว ตี 5:45แล้วก็จบ 7:45นะครับส่วน 4.5 โลปล่อย 6:30นะครับ
อ่าฮะ
ที่เดียวกันนะครับนี่ครับคือเส้นทางคร่าวๆก็คือปล่อยจาก
ค่ะ
Terminal นะครับแล้วก็วิ่งอ้อมไปที่พัทยาเหนือมานาเกลือแล้วก็ไปชายหาดนะครับไปชายหาดแล้วก็วกกลับมาที่ Walking Street นะครับเข้าสาย2ส่วน 4.5 โลก็สั้นหน่อยนะครับแล้วก็เข้าชายหาดแล้วก็วกที่พัทยากลางนะครับแล้วก็กลับมา
เวลา cut off อะคะคุณตีใหญ่
cut off ทั้งหมด 7:45สำหรับ10กิโลและ 7:30สำหรับ 4.5 โลครับ
ต่อมาที่21โลนะคะ21โลนี่วิ่งในวันอาทิตย์นะคะ
อันนี้วันอาทิตย์วันที่20นะครับ21โลปล่อยตัว ตี 5:10 นาทีนะครับก็สามารถมาก่อนแล้วก็จอดรถที่ตึก Terminal ได้นะครับปล่อยตัวนะครับที่ Terminal 21นะครับวิ่งตรงไปที่ โค้งดุสิตนะครับ แล้วก็เลียบไปที่ชายหาดนะครับ เลียบไปชายหาดแล้วก็ไปที่จอมเทียนนะครับสาย2แล้วก็วกเข้าชายหาดจอมเทียนแล้วก็กลับมาที่ชายหาดเหมือนเดิมนะครับ มาถึงตรงจุดนี้โค้งดุสิตนะครับให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเพื่อไปพัทยาสาย2แล้วก็วกกลับมาเข้าเส้นชัยตรงนี้นะครับ
cut off กี่โมงคะคุณตีใหญ่
cut off เวลา 8:40 นะครับ42 กิโลนะครับก็ full marathon ปล่อยตัว ตี 3:30นะครับวันที่20 วันอาทิตย์นะครับที่ Terminal 21 นะครับระยะเส้นทางก็คล้ายๆกับ half marathon นะครับจาก Terminal 21 วิ่งไปที่ชายหาดพัทยานะครับแล้วก็ไปที่สาย2จอมเทียนวกเข้ามาที่สุขุมวิทนะครับไปกลับตัวที่หลังจากอุโมงค์ลอดอุโมงค์นะครับกลับตัวจากสุขุมวิทแล้วก็กลับไปที่จอมเทียนชายหาดจอมเทียน ผ่านเทพประสิทธิ์นะครับแล้วก็กลับมาที่ชายหาดพัทยา ส่วนก่อนที่จะถึง terminal นะครับ ให้เลี้ยวขวานะครับ อันนี้คือเลี้ยวขวานะครับ เข้าไปที่สาย2แล้วก็วกกลับมา อันนี้เป็นจุดที่ไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาเส้นชัย แสดงว่าจุดสตาร์ทกับจุดเส้นชัยคืออันเดียวกันนะครับ สำหรับ
Cut off
cut off เวลา 10 โมง4ครึ่งนะครับ 10 โมงครึ่ง
ประมาณ7ชั่วโมงนะคะ
แล้วมีอีกเรื่องก็คือเพื่อนๆถามมาว่า มีเจลบริการไหม จากที่เราดูนะครับ 42 จะมี V p o w นี่นะครับ น่าจะเป็นเจล V p o w 20 กิโลเมตรที่ 24 นะครับ แล้วก็มี V p o w ที่กิโลเมตรที่ 32 ก็น่าจะมีเจล 2 จุดสำหรับ 42 นะครับ
ค่ะ ส่วน21เมื่อกี้ลืมบอกนะ
21 มีกิโลที่ 16 มี 1 จุดนะครับ
อ๋อกิโล16
11 10 11 11.6 มี V p o w มี V p o w ต้องรับ
ปีแล้วเลย6
เรื่องต่อไปที่ควรรู้เรื่องอะไรคะ
เงินรางวัลสำหรับ full marathon เท่าไหร่คุณรู้ไหม สูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับ
โอ้โห
ก็คือ 1 รางวัลที่ 1 50,000 30,000 20,000 15,000 และ 9,000 บาทนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยได้เพิ่มนะครับ เพิ่มสำหรับคนไทยอันดับ 1 2 3 15,000 10,000 และ 7,000 บาท นอกจากนั้นยังมีรุ่นอายุอีกเลยนะครับ รุ่นอายุก็จะแบ่งประมาณ 10 ปีนะครับ ยกเว้นรุ่นเด็กนะครับ ก็จะเป็น 20 ปีนี่ครับ ก็ทุกๆ 10 ปีก็จะมี 5,000 4,000 แล้วก็ 3,000 นะครับ ทั้งชายและหญิง
โดยสูงสุดของผู้ชายก็คือ60ปีแล้วสูงสุดผู้หญิงก็50ปีขึ้นไปนะคะ
ครับ เงินรางวัลระยะฮาล์ฟมาราธอนก็สูงสุดถึง 30,000 เลยนะครับ 30,000 20,000 10,000 8,000 และ 7,000 overall ชายและหญิง แต่ overall ที่เป็นไทยอย่างเดียวเนี่ยครับก็จะได้เพิ่ม 12,000 8,000 6,000 นอกจากนั้น
แล้วก็รุ่นอายุก็มีอีก
รุ่นอายุยังมี 4,000 3,000 2,000 นะครับ
โอ้โหอ่ะต่อไป10โล
10 กิโลก็รางวัลสูงสุดถึง 15,000 10,000 7,000 6,000 และ 5,000 บาทนะครับ 1-5 อนะครับ ส่วนคนไทยก็จะได้เพิ่ม 17,000 5,000 บาทนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีรุ่นอายุนะครับ 3 รางวัล
อ๋อรุ่นเริ่มต้น13ถึง29รุ่นแรกเนาะ
ครับ ก็ 3,000 2,000 และ 1,000 อุ้ยนอกจากนั้นยังมีระบบทางวีลแชร์ด้วยนะครับ ประเภทวีลแชร์
4.5 โล
4.5 โลระยะสั้นก็จะมี 5,000 4,000 3,000 2,000 และ 1,000 ทั้งชายและหญิง
อ๋อแสดงว่าการแข่งขันก็จะมีแค่เฉพาะ10โลขึ้นไป
ครับผม
ส่วน 4.5 จะเป็นวีลแชร์โอเค คือ race schedule นะคะของวันนี้เป็นก็คือการรับ bib เนี่ยจะรับได้แต่เที่ยงจนถึง2ทุ่มของวันนี้ส่วนวันศุกร์นะคะจะรับได้เที่ยงจนถึง4ทุ่มนะคะและวันเสาร์เนี่ยนะคะก็จะเริ่มรับ bib ได้ตั้งแต่เที่ยงจนถึง2ทุ่มนะคะการรับ bib รับได้3วันนะคะส่วนการจัดงานในวันเสาร์เนี่ยจะเริ่มเปิดให้เข้า 4:30 นะคะ 5:45 เนี่ยเริ่มต้น 10K 6 โมง 6:25 เป็นวีลแชร์ 4.5 และ 6 โมงครึ่งเป็น 4.5 สตาร์ทนะคะ ส่วน 7 โมงถึง 8 โมงครึ่งจะเป็นการรับรางวัล และ 7 โมง 45 เป็นการ cut off ของระยะ 10K แล้วนะคะ ส่วนวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีเริ่มต้นประตูเปิดที่ตี 2:30จนถึงตี 5นะคะ ให้ฝากของให้ทำอะไรต่างๆ
ตี 3:30 ปล่อยตัว 42K ค่ะ
แล้วก็ตี 4:45เนี่ยให้กับ 21 โลเช็คอิน ตี 5 10 นาทีปล่อยตัว 21K และโมง40 cut off 21K และ 10 โมงครึ่ง cut off 42K ส่วน 11 โมงนี้ก็คือจบ race แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในงานพัทยามาราธอนค่ะ วันนี้ไปละค่ะ